ใจครับ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ได้ไหม
ได้ จึ๊บ มือขึ้นมาป๊าดนี่
ยังไงฮะยังไง
สูงหน่อย ยืนตรงนี้
แหม
เอาสุดดีด้วยนะจ๊ะ
พี่ก็เขียนแล้วนะฮะมามุมนี้
ยอม
ยังไงต่อครับเนี่ย
สวยมาก
เอ้า
พี่เคยเล่นลิเกเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดลิเกแบบไม่แต่งหน้าหน้าตาแบบนี้นะ นี่ไม่ยกนี่ไม่รู้ว่าจะหมดสักกี่คันรถเลยนะ
มาดูโชว์เหรอครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนี่หน้าตาผมแบบนี้เลยนะตอนสมัยวัยรุ่นน่ะ
แล้วตอนนี้ฮะ
ตอนนี้แก่แล้วผมอายุ19กว่าๆแล้ว
ยังครับก้าวยังเด็กอยู่ครับวัยรุ่นอยู่ครับ
ครับผม
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
นี่ครับ พี่วิกเตอร์
ครับ
มาบนเวทีนี้เนี่ยมาจากรายการอะไรครับพี่
มาจากรายการไทยทึ่งว้าวไทยแลนด์ครับผม
ขอฝากตัวพ่อพี่น้องชาววัดโบสถ์หน่อยสิครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดโบสถ์นะทุกคนก็
ฝากตัวฝากตัว
โอ้โห
ฝากตัวฝากกายเฮ้ยได้รางวัลด้วยเฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย
พี่วิกเตอร์ พี่โอ้โห
กราบขอบพระคุณครับ
เป็นธรรมเนียมของเราคนใหม่มาต้องติดที่หัวนมนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงอันนี้เมียพี่อันนี้เมียผม
โอ้ อ๋อ
อันนี้เมียผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียผมจะออกเป็นเถื่อนหน่อย
จริงเหรอฮะ
ผมสั้นๆสักๆในเมียผม
ผมไม่กล้าแซวเลย ครับเมื่อกี้ยังไงนะให้ฝากอะไรนะ
ให้ฝากตัวกับพี่น้องชาววัดโบสถ์
เอางี้ไหนๆวันนี้ผมก็อุตส่าห์มา
ครับพี่
ผมอยากจะฝากเป็นสำเนียงลิเกสักหน่อยได้ไหม
ฝากเป็นกลอนลิเก
ได้ไหมฮะ
งั้นเดี๋ยวร้องตามผม
รบกวนด้วยสอนผมหน่อยฮะ
ฝากสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว
ฝากสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว
เฮ้ยได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ต่อเลยครับต่อเลยฮะ
แม่ไปอยู่ข้างหลังเลยตอนนี้ไปอยู่ข้างหลัง
ได้ร้องได้ไหมร้องได้อยู่นะต่อ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ ฝากสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว
ฝากสำเนียงเสียงเจือยแจ้ว
วิกเตอร์มาแล้วแม่จ๋า
วิกเตอร์มาแล้วแม่จ๋า
ขอกราบคุณนายคุณนา
ขอกราบคุณนายคุณนา
ช่วยศรัทธานับถือ
ช่วยศรัทธานับถือ
พอสิ้นคำกลอนอ่อนหวาน
พอสิ้นคำกลอนอ่อนหวาน
ขอเพียงรางวัลปรบมือ
ขอเพียงรางวัลปรบมือ โอ้โห โอ้โห ตื่นเต้น
พี่
ตื่นเต้น
เอาจริงความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ตื่นเต้นกว่าเดิม แต่โอ้ดีใจผมเป็นครั้งแรกเลยไม่ใช่แค่มาร้องลิเกอันนี้ขอพูดปกติแล้วนะ
ครับ ได้
เป็นครั้งแรกเลยดีใจมากๆครับที่ได้มาอยู่บนเวทีลิเกแบบนี้คือตื่นเต้นมากผมเองเนี่ยรู้จักลิเกมาตั้งนานแต่ไม่เคยได้สัมผัสเลย
ด้วยพี่วิกเตอร์เป็นคนสมัยใหม่
อยู่กรุงเทพตรงกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเลยตรงๆเลยเกิดที่กรุงเทพเรียนที่กรุงเทพ
ครับ ใช่ครับ
เรามองศิลปะวัฒนธรรมลิเกแบบไหน
ผมอะรู้สึกว่าลิเกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมไทยที่เรียกได้ว่าอะไรอะยากที่จะเข้าถึงนะในมุมมองผมสมัยก่อน
ในมุมมองของกรุงเทพ
แต่พอเราได้มาเป็นพิธีกรรายการไทยทึ่งเนี่ยมันพอเราได้สัมผัสได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนไทย
ครับพี่
เราได้เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นคุณค่าของศิลปะเหล่านี้มากขึ้นแล้วผมรู้ว่าการสืบทอดศิลปะเหล่านี้เนี่ยนอกจากมันทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักแล้ว
ครับ
มันก็ทำให้ศิลปะเหล่านี้เนี่ยมันก็สืบทอดต่อไปเป็นองค์ความรู้ต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะมันก็ทำให้เป็นวิชาชีพของเด็กรุ่นใหม่ได้เหมือนกัน
โหนี่ผมรู้สึกดีใจมากที่คนรุ่นใหม่อย่างพี่วิกเตอร์ให้ความสนใจแล้วก็ใช้คำว่าสนับสนุน
ครับ
สิ่งที่เป็นรากเหง้าของความเป็นไทยของเรา
ครับผม
ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ใช่ครับ
และอยากให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รู้จักว่าศิลปะวัฒนธรรมลิเกแขนงเนี่ยเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ
และวันนี้พี่วิกเตอร์ก็ได้รู้แล้ว
โอ้ยก็ถ้าอยากไปดูได้ที่รายการไทยทึ่งนะฮะเผื่ออาจจะเห็นพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ในวันนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าแพนไปนะครับบางคนเขาหนีผัวมาดูกันแล้วก็เดี๋ยว
เอาเหรอฮะอ๋อ
อย่าแพนนะอย่าเพิ่งแพนไป
โอเค เดี๋ยวพูดมาขนาดนี้นะสตาร์ทรถรออยู่ตรงนู้นนะไม่ใช่นะฮะ
ครับ โอเคครับพี่วิกเตอร์วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่พี่ได้แต่งตัวลิเกชุดกัปตันอเมริกา
ครับ ของหมุนอีกสักที
ในแบบฉบับลิเก
ยังไงนะจีบนี้
จีบอย่างนี้
ก่อนไปจีบยังไงอย่างนี้
ก่อนไปอย่างนี้
ไปอย่างนี้
ไปอย่างนี้แล้วเข้าก่อนเข้าฝากก่อนฝากรายการมาเวลาไหนยังไง
ครับขอฝากรายการไทยทึ่งว้าวไทยแลนด์ด้วยนะครับวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาทางช่อง GMM 25 ครับผม
ครับผมก็ฝากลิเกสองเทพบุตรศิรักเอาไว้ในอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่วิกเตอร์ครับผม
ยังไงนะยังไงนะถ้าออก
ไปอย่างนี้ ไปซอย เลย อุ้ยแม่งตลกกว่ากูอีกเว้ย
ชมบทบาทการแสดงครับ พระเอกแน็กกี้เดอะคอมเมดี้รับบทบาทเป็นเจ้าแผน